สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศยามฝนตกนะคะ ยายแม็กให้เบิ่งนก นกเขาไม่ใช่นกเรา สงสัยจะมากินดอกหญ้าหรือจั่งใดจ้ะพี่น้องจ้า หลายตัวอยู่จ้ะ กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการกินดอกหญ้าหรือเปล่า อีกมุมหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า บริหารสายตาแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะ ยายแม็กเอาภาพบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้เบิ่งจ้ะ บ่กล้าเข้าไปใกล้นางนะคะ เดี๋ยวนางบินหนีนะคะ จะมีนกเขาอยู่ประมาณเก้าตัวนะคะ มีเก้าตัว บรรยากาศยามฝนตก ฝนตกรินหากินในบ้านจ้ะพี่น้อง ฝนตกรินหากินในบ้าน เดี๋ยวจะพาไปหาอาหารในบ้าน <laughs> ว่ามีอิหยังกินเนาะจ้ะเนาะ บ่พ้นไข่ดอกจ้ะพี่น้องจ้า แต่บรรยากาศนี้ เล็กๆ น้อยๆ นะจ๊ะ ยายแม็กเอาภาพบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากนะจ๊ะเนาะ เป็นหน้าบ้านของยายแม็กเองนะคะ นี่แม่ให้เบิ่งต้นมะขามต้นนี้ มะขามต้นนี้จะอยู่หน้าบ้านเลยจ้ะ แม็กเลาะกิ่งออกไปทำฟืนพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้โปร่งโล่งสบายนะคะ ภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ